มีรถแล้วแต่ยังไม่จบ อยากได้การขับเคลื่อนที่ดีมากยิ่งขึ้น วันนี้ Motofiix จะมาแนะนำโซ่ที่มีจำหน่ายที่ร้าน Motofiix รับรองว่าครอบคลุมทุกพิกัดแน่นอน
เรามาเริ่มกันที่รถขนาดเล็กในพิกัดไม่เกิน 250 cc กันก่อนเลย ซึ่งผมก็จะแนะนำเป็นโซ่รหัส 428 จะมี O-ring และเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้ดูนะครับ ต่อมาขยับ CC ขึ้นมาอีกหน่อย เป็นคลาสรถไม่เกิน 500 cc ซึ่งก็จะแนะนำเป็นรหัส 520 O-ring นะครับ ซึ่ง O-ring เนี่ยก็จะมีรูปแบบการใช้งานแบบเน้น on road เป็นหลักนะครับ ใครที่เป็นสายออกทริปเนี่ย ตัวนี้เพียงพอต่อการเดินทางของคุณแน่นอน แถมราคาเนี่ยไม่สูงด้วยครับ และสุดท้ายนะครับ เป็นพิกัดรถไม่เกิน 1,000 cc นะครับผม แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลาสเนี่ยโซ่เนี่ยต้องเลือกที่ประสิทธิภาพมาก่อนเลยนะครับ โดยเราก็จะแนะนำเป็นรหัส 530 RX Ring นะครับผม แต่ถ้ามีงบขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็ไป XW Ring เลยครับ ซึ่งรุ่นนี้คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าประสิทธิภาพเนี่ยเหลือล้นจริงๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งตารางไว้ให้ และสำหรับใครนะครับที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าตัวเองเนี่ยควรใช้โซ่อะไร เรามีทีมช่างคอยให้คำแนะนำคุณแน่นอนครับผม และตอนนี้ Motofiix มีให้บริการทั้งหมด 3 สาขา ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์ เอกชัย 34 และซอยสุขุมวิท 71 หรือท่านใดไม่สะดวกมาหน้าร้านก็สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ